เดี๋ยวเราจะเริ่มการประมูลเลยนะครับเอาละครับ
สำหรับสินค้าชิ้นแรกนะคะ ที่จะเริ่มประมูลในวันนี้นะคะ
คืออะไรครับ
เรามีเครื่องปั่นนะคะ ถ้าเกิดชอบดื่มน้ำส้มปั่น ก็สามารถเอาน้ำส้มลงไปปั่นได้นะคะหรือว่าอยากดื่มน้ำมะนาวปั่นก็สามารถทำน้ำมะนาวปั่นได้ค่ะ
ครับ
โอ้สุดยอด
แต่ถ้ายังไม่สะใจก็สามารถทานสำล้อปั่นได้ค่ะ
ชอบสำล้อปั่น
ครับ อ่ะเราจะเริ่มการประมูลเลยครับ
ค่ะ
เครื่องปั่นผลไม้นี้ราคาอยู่ที่100 บาทครับ
2,000
2,000 บาทนะครับ
7,000
7,000นะฮะ
7,000
30,000
30,000
30,000ข้างหลังฮะ
แสนแสนแสน
โอ้ราคา100,000แล้วครับอยู่ที่100,000ครับ
แสนนากาหรือเปล่ามาลงร้านผมหน่อย
อ๋อจะต่อนักร้อง
เขาเปิดผับด้วยใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่
เขาไม่ได้ประมูล
เจอกันนะร้านลงเบียร์เยอรเผือกผมลงอยู่
เยอรมัน
เขามีเยอรมัน
ผมเปิดแข่งครับ เดี๋ยวเจอกันครับฮัลโหลแล้วไงต่อ
ตอนนี้มีใครมากกว่าแสนไหมครับ
ผมให้120,000
ราคาไปที่120,000แล้วนะครับ120,000 หนึ่ง
300,000
300,000นะครับ
พันล้าน
โอ้พันล้านราคาพันล้านเลยนะฮะ
พันล้านแล้วเหรอบวบอ่ะ ต้องเอามีดตัดออกบ้างให้เหลือแต่บวบมันเดียวร้านเราจะได้ดูสวย ตัด
เวลาคุยโทรศัพท์เบาๆนิดนึงนะฮะเขาประมูลของกันอยู่
เขามาประมูลของ300 ล้าน
โอ้ย 120,000
อ่ะมึงอยู่กูจะไปตาย ไอ้เครื่องปั่นแค่นี้มัน300 ล้าน